สวัสดีครับ รีวิวถนนครับ
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนทางหลวงสายเอเชียหมายเลขสอง
หมายเลขสอง สายเอเชียครับ
ขับต่อไปบนทางหลวงสายเอเชียหมายเลขสองอีกยี่สิบกิโลเมตร
อันนี้อยู่ ถ้าอ่าอีกสองกิโลก็คือทุ่งตะโกอ่าหลังสวนยี่สิบเอ็ดสุราษฎร์สี่สิบ ร้อยสี่สิบ รีวิวเส้นทางครับ ถนนสี่หนึ่งนะเขาเขียนว่าสี่หนึ่ง แต่ หมายเลขสองอ่าเอเชียสายเอเชียหมายเลขสอง เพื่อนๆสับสนไหมได้ยินไหม นี่ผมแค่ลองเปิดแมปดูฮะ ก็หมายเลขสี่หนึ่งครับ หรือว่าถนน เอ เอส สอง สายเอเชียครับ สายเอเชียนี่เริ่มต้นจากจังหวัดชุมพรนะ สี่แยกปฐมพรลงมาลงมาใต้ครับ เมื่อก่อนกิติเคยบอกว่าเพชรเกษมอันนั้นพูดผิดนะครับขอโทษนะครับ ให้ข้อมูลผิดตอนนี้ ข้อมูล ขอแก้ไขแล้วกันคือสายเอเชียครับ อีกยี่สิบกิโลก็ถึงหลังสวนแล้วครับ บรรยากาศ ถนนกำลัง ปรับปรุงนะฮะ ทำคอสะพานปรับปรุงทำใต้อุโมงค์ทางลอดทำทางแยกโอ้ทุกแยกเลยครับ ที่ผ่านนะ ยังไม่ได้ตีเส้นครับ โอ้ยางนาสองต้นนี้สวยใหญ่ นี่ยางนาครับที่เห็นนะต้นตรงตรง โตไวนะยางนาโตไว นี่เตะพื้นไว้นะครับลาดยางมาแล้ว แต่ยังไม่ได้ตีเส้น ซ่อมบำรุง โอ้สงกรานต์ครับช่วงสงกรานต์ครับให้ดูอัปเดตช่วงสงกรานต์ นี่ขาล่องใต้นะครับขาล่องใต้ แยกเขาปีบมาครับเมื่อกี้จากสี่แยกเขาปีบมา กระจกมา ให้ดูถนนช่วงสงกรานต์ครับวันนี้วันที่สิบเอ็ด พรุ่งนี้วันที่สิบสองครับเมื่อคืนนี้ก็สงกรานต์แล้วครับตอนนี้รถมาจากกรุงเทพนะขาล่องใต้ก็เยอะแล้วนะ เมื่อคืนกิติกลับมาเมื่อคืนครับโอ้โหรถเยอะเลยครับช่วง ภาคกลางลงมา เพชรบุรีประจวบลงมานะฮะ รถเยอะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับดูแล้วอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ หมายเลขสี่หนึ่งสี่หนึ่ง สายเอเชียนี่วัดตรงนั้นนะที่ ชื่อว่าวัด สวยนะสวนนายดำคือเขียนสวนนายดำ ตอนนี้แปดโมง โอ้ถนนสบายครับ ตอนนี้ลงลงเล้งอ่าลงเอ่อทุเรียนรับซื้อทุเรียนเยอะมากกำลังกำเนิดนะ เขาบอกว่าคนจีนเนี่ย มามาเช่าที่มายังไงไม่รู้ครับเราไม่ จริงๆ